หุ้นทรู อ่าไหนพูดถึงหุ้นทรูผมพูดพูดถึงภาพรวมของ ภาพรวมของ กลุ่มสื่อสารก่อนได้ไหมเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกลุ่มสื่อสารมีการขยับ นิดนึงครับขยับก็ขยับทั้งกลุ่มครับอันนี้เป็นกราฟภาพรวมของหุ้นกลุ่มสื่อสารนะครับถ้าใครอยากไปดูแล้วจำไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูถ้าอยากจะดูดัชนีทั้งกลุ่มนะครับเข้าไปที่กราฟไม่ว่าคุณจะไม่ว่าคุณคุณพี่ๆทั้งหลายเนี่ยจะใช้โปรแกรมอะไรนะให้พิมพ์คำว่า dot ก่อนครับถ้าเราอยากจะดู กลุ่มแบงก์แล้วก็พิมพ์คำว่าแบงก์ dot แบงก์ มันก็จะมีดัชนีของทั้งกลุ่มแบงก์ขึ้นมาดัชนีของทั้งกลุ่มแบงก์ก็รวมเลยครับรวมมาเลยรวม เอ ซี บี รวม ที เอ็ม บี รวม เค แบงก์ รวมทุกสิ่ง everything ที่เป็นแบงก์เกี่ยวกับไฟแนนซ์ทั้งหลาย เกี่ยวกับแบงก์ถ้าเราอยากจะดู กลุ่ม ไอ ซี ที แล้วก็พิมพ์ dot ก่อนแล้วก็พิมพ์คำว่า ไอ ซี ที ครับ มันก็จะเป็นดัชนีภาพรวมของทั้งอุตสาหกรรมของกลุ่มดัชนีของกลุ่ม ไอ ซี ที ถ้าผมดูภาพรวมของกลุ่ม ไอ ซี ที ก่อนที่ผมก่อนก่อนที่ผมจะเจาะดูหุ้นทรูนะ ตอนนี้ภาพรวมของดัชนี ไอ ซี ที ครับมีทิศทางเป็นเทรนขาลงนะแล้วก็แต่มันมีแนวต้านอยู่แถวๆนี้ครับมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ อยู่โซนนี้คือขึ้นไปทดสอบแนวต้านแล้วครับแต่ยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้ ก็มันก็มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปได้เพราะว่าเห็นเห็นผมเห็นแรงซื้อแล้วกันเห็นแรงซื้อเมื่อสองสัปดาห์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับในหุ้นของกลุ่ม ไอ ซี ที ก็มีโอกาสที่จะดันให้กลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยทะลุดัชนี ที่เป็นดัชนีหลักของเขาของตัวเขาเองในกลุ่มได้ครับ เพราะเห็นว่ามี volume เข้ามาครับ volume เข้ามาค่อนข้างหนาพอสมควรส่วนภาพระยะกลางในกราฟ week เนี่ยหุ้นในกลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยมันมีสัญญาณซื้อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองครับ สัญญาณซื้อในภาพระยะกลางในกราฟ week ของกลุ่ม ไอ ซี ที ของแท่งเนี้ยแท่งเนี้ยแท่งสุดท้ายนี่เห็นไหมนี่แท่งเนี้ยครับ เป็นตัวแทนของกลุ่ม ไอ ซี ที ทั้งกลุ่มครับแล้วก็มีสัญญาณซื้อขึ้นมาพร้อมกับ volume ที่หนาหนาที่สุดเลยนะครับเรียกว่าหนาที่สุดในตั้งแต่ปีไหนเนี่ย เออหนาที่สุดมาเนี่ยเห็นเห็นแท่งนี้ไหมครับแท่งสุดท้ายเนี่ย volume ผมดูให้ดู หนาที่สุดเลยครับ ในบรรดารอบสามปีสามสี่ปีแล้วมั้งเนี่ย อ่าสามปีแล้วกันครับสามปีแล้วกัน สัปดาห์ที่แล้ว ไอ ซี ที มี volume หนาในบรรดาที่สุดในรอบสามปี ดูจากหัวแท่งของ volume นะครับ ไอ ซี ที มันกำลังเหมือนกำลังจะขยับนะครับไปจับตาดูแล้วกันใครชอบพูดตัวไหนก็ไปเลือกๆเอาครับ ผมไม่ได้แนะนำเจาะจงว่า ที อาร์ ยู อี ไม่ได้แนะนำเจาะจงว่าตัวไหนจะขึ้นเป็นพิเศษนะแต่อยากให้ไปจับตาหุ้นในกลุ่ม ไอ ซี ที ครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วมีสัญญาณซื้อหนาที่สุดในรอบสามปีครับ ทูทูดูก่อนเพราะเขาถามมาทูผมก็พูดไปเรื่อยเปิดลืมดูทูดูไปภาพระยะยาวแล้วกันครับเพราะว่าทูในภาพระยะยาวนะครับมันเนี่ยทำสัญญาณซื้อไปแล้ว ตั้งแต่สองสามเดือนที่แล้วครับ ก็มีสัญญาณซื้อในภาพระยะยาวในกราฟมันครับยืนได้ก็มีสัญญาณซื้อไปแล้วยังไม่รู้สัญญาณขาย low ด้านล่างครับแนวรับของของทูคือ low ด้านล่างครับที่ภาพระยะยาวในกราฟมันตรงนี้ครับสองบาทเจ็ดสิบถ้าว่าทูยังขยับอยู่ตรงนี้ถ้ายังไม่หลุดสองบาทเจ็ดสิบก็ยังเป็นทิศทางในเทรนขาขึ้นในภาพระยะยาวในกราฟมันครับส่วนภาพระยะสั้นภาพระยะกลางในกราฟ week ครับทูมีทิศทางเป็น เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับว่าปิดเท่ากันไหม Open High Close สามจุดห้าแปด Close สามจุดห้าแปด ปิดเท่ากันโอเค สัญญาณขายสัญญาณซื้อโอเค True ภาพสัปดาห์ที่แล้วครับมีทำสัญญาณที่แล้ว True เกิดสัญญาณซื้อในภาพระยะกลางในกราฟ week ครับแท่งนี้แท่งนี้แท่งสุดท้ายเนี่ยครับ ก็มีโอกาสที่จะมี new high ข้างบนครับ